มันคือการยกพวกตีกันที่ถูกกล่าวขวัญกันว่ายาวนานที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีประเทศไทยของนักเรียนอาชีวะไทยก่อจลาจลปิดถนน 3 วัน 2 คืนระหว่างช่างกลบางซ่อนกับช่างกลพระนครเหนือ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากเหล่านักเรียนช่างกลบางซ่อนบางส่วน ซึ่งเข้าไปร่วมงานดนตรีในวันไหว้ครูของช่างกลพระนครเหนือ และเกิดการฟาดปากกันชุลมุนตะลุมบอนกันอุตลุดอย่างหน้าเวทีการแสดงดนตรีถึงในถิ่นบ้านของช่างกลพระนครเหนือ เหมือนเป็นการไปเหยียบจมูกเจ้าบ้านของช่างกลบางซ่อนจนถูกเจ้าบ้านล้อมกรอบจนต้องถอยแบบสู้พลางถอยพลางสะบักสะบอมจนเกือบเอาตัวไม่รอด แต่สุดท้ายหนีรอดออกมาได้ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไร ไม่น่าจะเกิน 150 เมตร ก่อนถึงประตูทางเข้าโรงเรียนช่างกลบางซ่อนณบริเวณหน้าร้านจ๋าร้านอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งเปรียบเสมือนแหล่งสะสมอาวุธประดามีที่ไม่ทราบว่าเต็มใจ หรือจำใจยอมรับฝากจากเหล่าลูกค้าที่หมุนเวียนมาสวนเสเฮฮาไม่ขาดสาย